คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราได้ยินกันบ่อยที่สุดคำหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือคำว่า anymore ค่ะ แปลว่าอะไรแล้วก็ใช้งานยังไงค่ะ
อ๋อ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราเขียนติดกันเป็น any more ติดกันนะฮะ หรือว่า any แล้วก็แยก more นะฮะ เว้นวรรค
อืม
more any more ถ้าติดกันก็แปลว่าอย่างเช่นเคย หรือว่าจะแปลว่าอีกต่อไปนะครับ เช่นถ้าเราบอกว่า
ค่ะ
I don't live in America anymore
อืม
ไม่ได้อยู่ที่อเมริกาอย่างเช่นเคยครับ เคยอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ไม่อยู่อีกต่อไปนะครับ
ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ ไม่อยู่แล้วนะครับ I don't live in สังเกตการออกเสียงแบบเชื่อมเสียงเนียนๆ เหมือนฝรั่งนะฮะ ลองดูนะครับ live in เพราะว่า in ขึ้นต้นด้วย
ค่ะ
I
อ๋อ
เชื่อมเสียงกับตัวสะกดของ live ก็ v live in นะฮะ
live live in
I don't live in America anymore. I live in Thailand นะฮะ I live in Thailand.
I live in อามีเสียงสั่นที่ลำคอนิดนึง
โอ้ เนียนมากนะครับ <laughs> โอเค หรือถ้าบอกว่าเอ่อเอาเป็นทักษะนะครับที่ทำไม่ได้แล้วนะครับ เช่นตีลังกาถอยหลังนะฮะเวลาเล่น
ค่ะ
wakeboard นะครับทำไม่ได้แล้วนะครับ อย่างเช่นเคยนะครับ I can't do backflips on my wakeboard anymore อันนี้ก็สอดเข้าไปเพื่อที่จะบอกท่านผู้ชมแล้วก็ซู่ชิงนะครับว่าเคยสามารถทำได้นะฮะ
ค่ะ
จะมาโม้ให้ฟังนะฮะ
ประสบการณ์จริงไปแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าทำไมถึงทำไม่ได้แล้ว
ใช่ this is real <laughs> เพราะว่าแก่ฮะ แก่ฮะ I'm too old. I can't do it anymore.
อืม
โอเค ก็คือเอ่อเคยทำได้นะครับ ตอนนี้ก็จริง
ค่ะ
ๆ เดี๋ยวจะไปลองทำใหม่นะครับ ดูว่าทำได้หรือไม่ ถ้าทำไม่ได้แล้วก็ไม่กลับมาทำรายการนี้แสดงว่าตายแล้วนะครับผมนะ
โอ้โหหรืออาจจะบาดเจ็บอยู่อะไรอย่างนี้
<laughs> I might die if I do it.
อย่า ทำเลยค่ะเสี่ยงแต่เป็นว่าก็ทำไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
Okay. <laughs>
anymore
Uh, I'm not young anymore. Uh, I'm not young anymore.
อ๋อ
Well, I'm thirty years old, so I'm not as young as I used to be. อะไรทำหน้าอะไร
นึกว่าจะบอกว่าคือคนที่สามสิบเนี่ยถือว่าไม่ไม่แบบไม่ยังอีกต่อไปแล้ว
ไม่แก่มากนะครับแต่ว่าในเรื่องของการเล่นกีฬาก็ถือว่าแก่แล้วนะครับผมนะฮะหรือว่าอ้างนะฮะหรือ
โอเคโอเค
ถ้าบอกว่าเธอไม่ไม่รักฉันไม่รักฉันเช่นเคยนะครับ อย่างที่เคยรักฉันนะฮะก็เป็น she doesn't love me anymore. <laughs> ต้องเพิ่มเข้าไปฮะ
ค่ะ
ประโยคแบบนี้ต้องเพิ่มทุกตอนนะครับ หรือ
คุณผู้ชมได้ใช้จริง
ใช่ <laughs> She doesn't love me anymore. He doesn't care about me anymore. หรืออีกคำหนึ่งที่ใช้แทน anymore ก็คือ any longer
อ๋ อ
any longer ก็จะแปลเหมือนกันนะครับก็คือ
ค่ะ แต่ก็แยกกัน
แยกกัน any longer แยกกันนะฮะแต่
อืม
anymore ติดกันถ้าแยกกันก็จะกลายเป็นว่าอีกไหม เช่น
อืม
do you have any เว้นวรรค more questions มีคำถามอีกไหมื
อ ม
อ่า do you have any more questions?
Yes yes
โอเค เชิญครับ
<laughs>
<laughs> หรือสมมุติบอกว่าเราไม่มีไม่มีนมนะฮะ นมหมดแล้วนะครับ We don't have any more milk นะฮะ
อือ หือ โอเค
milk
milk
milk we don't have any more milk ฮะนมหมดแล้วนะครับ ไม่มีเลยนะครับ We don't have any more sugar นะฮะ น้ำตาลหมดแล้วนะครับ
อืม
ไม่มีอีกต่อไปเลยนะครับหรือถ้าเป็นนามนับได้ เมื่อกี้เป็นนามนับไม่ได้ก็คือ milk uh, water we don't have any more water
ค่ะ อืมน้ำตาล
แต่ถ้า น้ำตาล sugar ฮะ sugar ชอบครับ
sugar
เป็น sugar
sugar ก็อย่าเขียนด้วยตัว
sugar
A สิคะ
sugar sugar
sugar
ก็หลายคำนะครับ polar solar นะฮะ polar หรือถ้าเป็นคำว่าทำอาหารก็ cook นะฮะ
cook
Are you a cook?
ไม่ใช่ cook
Cook
ไม่ใช่ cook
ก็คือติดคุกนะฮะ
อ๋อโอเคเป็นภาษาไทย
อ่า ใช่แต่ cook ถ้าเป็นกุ๊กนะฮะทำอาหารก็ chef หรือว่า
<laughs> ค่ะ
a cook
อืม
อันนี้คือ cookies or cook I like to cook
ค่ะ
ยังไงก็อันนั้นคือข้อสรุปนะฮะ
ค่ะ
คือ anymore ติดกันอีกต่อไปหรือว่าอย่างเช่นเคยนะครับ แล้วก็ anymore แยกกันคืออ่าอะไรนะอีกนะฮะอีกไหมมีอะไรมีอันนี้อีกไหมนั่นแหละคือ anymore
อืม ค่ะ อ่า คุณผู้ชมคะอาจารย์รำก็ได้ตอบไปแล้วนะคะ ทั้งที่ถามมาว่า แปลว่าอะไรใช้งานยังไง แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ติดกันแยกกันนั้นใช้งานและมีความหมายต่างกันยังไงด้วยค่ะ มาดูคำถามข้อนี้กันค่ะ คุณผู้ชมถามมาว่า ถ้าหากต้องการที่จะถามใครสักคนหนึ่งคนรักแน่นอน ว่าคุณจะให้เวลากับคนรักของคุณไหม ภาษาอังกฤษจะพูดยังไง แต่ก่อนที่คุณจะตอบค่ะ ให้ภาษาอังกฤษว่า
Give
เวลาภาษาอังกฤษว่า
time
ดิฉันเล่นแทนคุณละ นี่แหละค่ะคือการให้เวลา
give time จริงๆ give time พูดอย่างนี้ได้นะครับ
อ้าวเหรอคะ
<laughs> แต่จริงๆ ถ้าเราบอกว่า give it time เชื่อมเสียง give กับ it เป็น give it time ก็คือให้เวลามันก็คือมันจะใช้เวลาเหมือนกับว่าถ้ามีคนบอกว่าอ่ะ I want to learn English right.